ทำประกันสุขภาพแล้ว ใช้ได้เลยหรือเปล่านะ ที่ผ่านมามีคำถามจากหลานๆมาเยอะค่ะว่า ถ้าหนูทำประกันสุขภาพแล้ว สามารถใช้ได้เลยไหม วันนี้พี่แอนมีคำตอบให้นะคะ ปกติค่ะ การทำประกันสุขภาพนะคะ จะมีระยะเวลารอคอยหรือ waiting period 30 วันนะคะ น้องๆทำวันนี้อนุมัติวันหน้า หลังจากวันที่กรมธรรม์อนุมัติ ภายใน 120 วัน ประกันยังไม่คุ้มครอง 8 กลุ่มอาการ ยกตัวอย่าง เนื้องอกก้อนถุงน้ำ มะเร็ง ผ่าตัดริดสีดวงทวาร ผ่าตัดไส้เลื่อน ผ่าตัดทอนซิลอะดีนอยด์ ตรงนี้ต้องรอให้พ้น 120 วันไปก่อนนะคะ ถึงจะใช้ได้ หลังจากวันที่กรมธรรม์อนุมัติ 12 เดือน เขาจะคุ้มครองภาวะแทรกซ้อนก่อนและหลังคลอดบุตร และสุดท้ายค่ะ ภายใน 3 ปีกรมธรรม์บริษัทประกันมีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบประวัติย้อนหลังได้ ในกรณีที่เจอว่าเป็นการเคลมที่ผิดปกติ ตรงนี้ค่ะเขาจะให้เราสำรองจ่ายไปก่อน สุดท้ายค่ะ ก่อนที่ทำกรมธรรม์ 5 ปี ไม่ว่าเราจะเป็นอะไรมา ขอให้เราแถลงความจริง เพราะการที่เราแถลงความจริงนี้ จะช่วยให้การอนุมัติเคลมเป็นไปได้ง่าย ตรงนี้ค่ะ พี่แอนเป็นคำแนะนำว่าทำไมเราถึงจะต้องเผื่อเวลาในการทำประกันสุขภาพ เพราะเห็นไหมคะ มันมีเรื่องของระยะเวลารอคอย 30 วัน 90 วัน หรือว่า 120 วัน สุดท้ายนี้ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อพี่แอนและพี่นพได้ที่เพจ Chaopa ค้าประกันค่ะ สวัสดีค่ะ